สวัสดีค่ะ จากประกาศของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพ ประกาศอนุญาตรับศีลบวชเป็นพระสงฆ์เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา คือสังฆานุกร ดอมินิก ซาวิโอ อวิรุทธ์ พันขาว และสังฆานุกรเปโตร ณัฐพล เอี่ยมเศรษฐี และจะมีพิธีบวชเป็นพระสงฆ์ในวันอาทิตย์ที่ สิบหก สิงหาคม คริสต์ศักราช สองพันยี่สิบ ณ อาสนวิหารอัสสัมชัญ เรามาทำความรู้จักกับคุณพ่อทั้งสองกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญคุณพ่อแนะนำตัวค่ะ
ครับ ผมก็สังฆานุกรณัฐพลเอี่ยมเศรษฐีนะครับสัตบุรุษวัดดวงอาทัยนิรมนต์ของแม่พระปากลัดครับ
สวัสดีครับ ผมสังฆานุกรดอมินิโก ซาวิโอ อวิรุทธ์ พันขาว สัตบุรุษวัดนบุญเปโตรสามพันครับ
ค่ะไม่ทราบว่าคุณพ่อมีแรงบันดาลใจอะไรคะที่ตัดสินใจเข้ามาเป็นพระสงฆ์ค่ะ
ครับสำหรับสำหรับตัวผมเองนะครับแรงบันดาลใจแรกก็คือผมเริ่มจาก เหมือนหลายๆคนก็คือเป็นเด็กช่วยมิสซาน่าจะเป็นเหตุผลยอดฮิตเลยก็คือเมื่อได้ใกล้ชิดพระแท่นครับได้ใกล้ชิดพระสงฆ์แล้วก็ช่วงซัมเมอร์ก็ได้ไปเรียนคำสอนก็รู้สึกประทับใจบรรดาคุณพ่อบรรดา brother นะครับที่เป็นแบบอย่างที่ดีแล้วก็เหมือนกันครับก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเข้าเป็นเณรนะครับผมก็เลยเป็นแรงบันดาลใจแรกที่ที่อยากจะเข้าเป็นเณรครับผม
ครับสำหรับผมก็ ลักษณะคำตอบก็คล้ายๆกันนะครับแรงบันดาลใจที่อยากเข้าบ้านเณรก็อยากเป็นพระสงฆ์ครับอยากเป็นพระสงฆ์แต่เด็กครับ เพราะว่าเวลาที่ตอนนั้นอยู่ที่วัดก็ มาวัดทุกวันอาทิตย์แล้วก็มีคุณพ่อเขาคอยบอกว่าให้มาเป็นเด็กช่วยมิสซา เป็นเด็กแล้วก็พอดีบ้านผมอยู่ใกล้วัดก็ต้องมาช่วย มิสซาทุกรอบครับถ้าวันอาทิตย์มีมิสซาสี่รอบก็เข้าสี่รอบครับ แล้วก็รู้สึกว่าซึมซับสิ่งเหล่านั้นแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าตัวเองก็อยากเป็นเหมือนคุณพ่อเห็นคุณพ่อทำมิสซา นอกจากทำมิสซาก็เห็นคุณพ่อ สอนดนตรีให้กับเด็กๆแล้วก็ นำกิจกรรมต่างๆให้กับเด็กๆก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ อยากจะเป็นพระสงฆ์ครับ
แล้วคุณพ่อมีบุคคลที่เป็นแรงบันดาลใจหรือต้นแบบในการดำเนินชีวิต ไหมคะ
ก็ในช่วงที่เข้าบ้านเณรใช่ไหมครับก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วก็คือมีคุณพ่อเจ้าวัดในเวลานั้นที่ส่งผมเข้าเป็นเณรนะครับแล้วก็เป็น brother ที่มาสอนคำสอนตามวัดด้วยนะครับในในช่วงเวลานั้นก็เป็นแรงผลักดัน แรกๆแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจแรกๆของผมแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีที่ทำให้ผมอยากก้าวเดินตามทางที่พวกเขาได้เดินมาก็คือการเป็นพระสงฆ์หรือนักบวชนั่นเองครับผม
ครับถามว่ามีต้นแบบไหม
ค่ะที่เป็นแรงบันดาลใจ
ก็มีครับ ก็คุณพ่อที่ ผมรู้สึกว่าประทับใจในชีวิตในคำสอน ในหลายๆเรื่องของเขาก็คือ พระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยครับ ผมรู้สึกว่าตอนเป็นเด็กผมจำได้เวลาที่มีฉลองวัดพระคุณเจ้าก็จะมา ทำมิสซา แล้วก็ผมก็มีโอกาสได้ช่วยมิสซาแล้วก็พระคุณเจ้าก็จะทัก ว่าเป็นเป็นยังไงลูกใครหลานใคร พระคุณเจ้าผมรู้สึกประทับใจตรงนั้นเพราะว่าแม้จะเป็นคำพูดเล็กๆไม่ได้พูดอะไรมากมายแต่ผมรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ที่พระคุณเจ้าได้มีให้ แล้วก็รู้สึกถึงความเป็นความเป็นพ่อถึงแม้เราจะ ไม่เคยจะได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวแต่เวลาที่เขาเริ่มพูดกับเรามันทำให้เรารู้สึกว่าความเป็นพ่อความอบอุ่นของความเป็นพ่อเนี่ย มันมันมีทำให้เรามีความสุขครับ
ค่ะแล้วมีอุปสรรคหรือปัญหาอะไรบ้างไหมคะที่ก่อนเราจะบวชอะค่ะแล้วมีข้อคิดยังไงบ้างคะในการที่เราจะผ่านพ้นอุปสรรคพวกนี้ไปได้
สำหรับผมอุปสรรคก่อนบวชนะครับก็ต้องมองว่าจริงๆแล้วชีวิตประจำวันในการดำเนินชีวิตในบ้านเณรนะครับก็จะต้องมีการเรียนนะครับการไปทำงานอภิบาลแล้วก็การฝึกฝนชีวิตในรูปแบบต่างๆในอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของชีวิตประจำวันหรือว่าความอาจจะด้วยที่ว่าเราเป็นเป็นเณรนะครับก็มีตารางเวลามีกฎระเบียบหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้อง ออกจากตัวเองรู้สึกว่าเราจะต้องฝึกฝนก็รู้สึกว่าบางครั้งการที่เราดำเนินชีวิตปกติในบ้านเณรเนี่ยก็เหมือนเป็นเรื่องที่ยากลำบากเพราะว่ามันดำเนินชีวิตทุกๆวันหรือแม้แต่การเรียนที่ที่วิทยาลัยหรือการเรียนต่างๆก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องยากลำบากแต่ถามว่าสิ่งที่ทำให้ให้ผมผ่านมาได้จนถึงวันนี้ก็เป็นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะด้วย ตารางเวลาของบ้านเณรที่ก็ยังมีบางช่วงเวลาที่ทำให้เรานั้นได้สวดภาวนาได้ไตร่ตรองได้ได้มีเวลาที่จะสามารถที่จะทำให้เรานั้น ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆนั้นมาได้ผ่านทางอาจจะ ทางผู้ให้การอบรมเองด้วยหรือแม้แต่เพื่อนๆหมู่คณะที่คอยประคับประคองเราดังนั้นผมมองว่าคนรอบข้างแล้วก็สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยคอยผลักดันเราให้สามารถผ่านสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาได้และที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ องค์พระผู้เป็นเจ้าที่เราได้สวดภาวนาแล้วก็มีประสบการณ์ร่วมกับพระผ่านทางชีวิตประจำวันด้วยครับ
คือเราอาศัยบุคคลรอบข้างและพระเจ้าในการเป็นกำลังใจที่ให้เราก้าวต่อไป
ครับผม ครับ ครับ
เชิญคุณพ่อค่ะ
ผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่า ถ้า เรามองปัญหาว่าเป็นปัญหา ตัวเราก็จะมีแต่ความทุกข์ แต่ถ้าเรามองปัญหาว่ามันเป็นมันเป็นครูมันเป็นบทเรียนสำหรับชีวิตผมว่ามันก็จะทำให้เรา มีพลังที่จะ ก้าวผ่านมันไปได้เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์หรือว่าจะเป็น คนธรรมดาสัตบุรุษหรือว่าทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ทุกชีวิตต้องมีเรื่องที่เรื่องยากๆที่เข้ามาในชีวิตอยู่แล้ว และชีวิตที่อยู่ในบ้านเณรผมรู้สึกว่า มันมันก็ไม่ได้ยากจนเกินไป สิ่งที่บ้านเณรสร้างให้เราก็คือความมีวินัย ความเชื่อ ที่เขามอบให้กับเราหล่อหลอมเราจนสามารถที่จะเป็นพระสงฆ์องค์หนึ่งได้ ถามว่าเวลาที่ มีเรื่องยากๆที่เข้ามาในชีวิตทำยังไง สิ่งแรกเลยก็คือเราต้องหันหน้าไปพึ่งพระ ก็อาศัยการสวดภาวนา อันดับที่สองก็คือคุยกับทางบ้าน ถ้ามีอะไรที่ไม่สบายใจ เราก็หาคนที่เป็นที่พึ่งสำหรับเรา อาจจะมีพ่อวิญญาณตอนอยู่บ้านเณร ก็คุยกับเขาเพื่อให้เขา ให้คำแนะนำขอคำแนะนำดีๆสำหรับชีวิตของเรา และอันที่สามที่อยู่บ้านเณรผมคิดว่าสำคัญที่สุดเลยก็คือเพื่อน เพราะว่าเราเติบโตกันกันมาตั้งแต่บ้านเณรเล็ก แล้วก็บ้านเณรกลางที่โคราช แล้วก็มาอยู่ด้วยกันที่บ้านเณรใหญ่ เพื่อนนี่สำคัญ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันได้ดีที่สุดแล้วครับ
แล้วพ่อมีบทภาวนาอะไรที่เป็นพิเศษของพ่อไหมคะที่ในการที่ให้กำลังใจในการก้าวข้ามอุปสรรคและปัญหาต่างๆอะค่ะ
บทภาวนาพิเศษผมไม่มีครับ เวลาที่ผมภาวนาผมชอบที่จะพูดกับพระมากกว่า ผมไม่ได้แบบภาวนาแบบบท ธรรมดาที่พระศาสนาจักรกำหนดไว้ข้าแต่พระบิดาวันทามาริอา หรือพระสิริรุ่งโรจน์แต่ผมชอบลักษณะการภาวนาที่แบบเราได้คุยกับพระครับ
ถ้าให้พ่อแนะนำกับเหมือนสัตบุรุษทั่วไปค่ะการคุยกับพระเหมือนเราคุยกับ เพื่อนพ่อแม่ หรือเปล่าคะ
ครับสำหรับตัวผมก็ผมคิดว่าพระเป็นเป็นบุคคลที่ ที่สำคัญที่สุดในชีวิต แล้วก็เป็นบุคคลที่เราต้อง ต้องให้เกียรติที่สุดแล้วครับ แล้วก็คุยกับพระเหมือนกับให้เป็นพ่อเป็นแม่ของเรา เรามีอะไรเราก็พูดกับพระ เพราะว่าเวลาที่เราได้พูดกับพระโดยที่เราไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลเรื่องอะไร ผมว่าเราจะทำให้เรารู้สึกสบายใจ
ค่ะ อยากให้คุณพ่อแบ่งปันนะคะความประทับใจที่ ระหว่างฝึกฝนอยู่ในบ้านเณรนะคะทั้งในงานอภิบาลงานแพร่ธรรมหรือว่าการใช้ชีวิตในบ้านเณรนะคะ
ครับก็สำหรับผมก็ถ้าความประทับใจในเรื่องของงานอภิบาลนะครับก็ตัวผมเองได้ ทำงานอภิบาลในบ้านเณรเนี่ยก็ในแต่ละปีก็จะมีการไปฝึกงานอภิบาลในที่ต่างๆในหลายๆที่ใช่ไหมครับ งานอภิบาลผมก็ประทับใจในการที่ช่วงปีประมาณปีปลายๆเนี่ยครับก็ได้ออกมา มีฝึกงานอภิบาลข้างนอกนะครับก็เริ่มได้ไปที่ตามโบสถ์ต่างๆก็รู้สึกว่าเป็นเป็นสิ่งที่เราได้ได้ออกไปข้างนอกนะครับแล้วก็เริ่มได้เห็นชีวิตเห็นผู้คนเห็นการทำงานที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นก็รู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจทำให้เรารู้สึกว่าอยากก้าวเดินต่อไปแล้วก็ประทับใจตรงที่ว่าเหมือนกับคุณพ่อหรือว่าบรรดาผู้ที่ร่วมงานต่างๆเนี่ยเป็นเป็นคุณครูคอยสอนเราผ่านทางการปฏิบัติของพวกเขาในงานอภิบาลไม่ว่าจะเป็นการสอนคำสอนหรือการ ทำมิสซานะครับหรือว่า สิ่งต่างๆที่ที่ทำให้เราเห็นภาพต่างเรานั้นรู้สึกว่าประทับใจแล้วก็เห็นพวกเขานั้นเป็นเหมือนต้นแบบแล้วก็เราจะได้เดินตามทางไปนะครับส่วนประสบการณ์ชีวิตต่างๆในบ้านเนนก็รู้สึกว่าชีวิตประจำวันทุกๆวันที่ที่อยู่ในบ้านเนนหรือว่าชีวิตประจำวันที่ดำเนินต่อไปก็เป็นสิ่งที่พิเศษแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่พิเศษเสมออยู่แล้วเพราะว่าถ้าย้อนนึกกลับไปก็จะมีหลายๆเหตุการณ์ที่รู้สึกประทับใจก็รู้สึกว่าคงมีเรื่องราวหลายเรื่องราวที่รู้สึกประทับใจแล้วก็เป็นเหมือนกับ สิ่งที่ผมรู้สึก มีความสุขนะครับแล้วก็แม้ว่าจะมีอุปสรรคหรืออะไรต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คอยสอนผมแล้วก็คอยทำให้ผมเป็นผมจนถึงทุกวันนี้ก็เลยรู้สึกประทับใจเหตุการณ์ธรรมดาธรรมดาในชีวิตเนี่ยแหละครับที่ทำให้ผมเดินทางมาถึงตรงนี้ด้วยครับผม
ครับสำหรับผมก็ รู้สึกว่า ชีวิต ของการเป็นสังฆานุกรเนี่ยถ้าถึงเดือนสิงหานี้ก็ ประมาณสามปีนะครับ ผมก็ได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างจากชีวิตการเป็นสังฆานุกรและสิ่งหนึ่งที่ผมเรียนรู้ก็คือว่า ยิ่งเรา ทำงาน ลงไปทำงานในพื้นที่จริงๆมากเท่าไหร่ เรายิ่งเห็นเป้าหมายของตัวเองชัดมากเท่านั้นแล้วก็ยิ่งเข้าใจตัวเองมากขึ้นเท่านั้น เราจะเข้าใจว่าความเป็นพระสงฆ์เราเป็นไปเพื่ออะไร ทำไมสัตบุรุษต้องการพระสงฆ์เวลาที่เราลงสู่สนามจริงไปส่งศีลผู้ป่วยไปเยี่ยมคนชราพระนำกิจกรรมเด็กๆไปเยี่ยมนักโทษในคุก ทุกอย่างมันจะหล่อหลอมเราให้เราเห็นว่าสิ่งที่เราทำมันมีคุณค่าและผมประทับใจทุกอย่างในในชีวิตของพระสงฆ์ แล้วก็ในงานของพระสงฆ์ที่ได้ทำครับ
คุณพ่อมีคติพระวาจาหรือว่าแนวทางในการดำเนินชีวิตยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าถามว่าคติแล้วก็พระวาจาก็ถ้าพระวาจาผมก็รู้สึกประทับใจพระวาจาตอนหนึ่งตั้งแต่สมัยผมอยู่บ้านเนรเล็กแล้วครับก็คือมีปีนักบุญเปาโลก็รู้สึกว่ามีคำคำนี้เป็นมอตโต้ที่ผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ผมจำได้จนถึงทุกวันนี้ก็คือประโยชน์ล้ำค่าคือการรู้จักพระคริสตเยซูในฟิลิปปีบทที่สามข้อที่แปดก็เป็นเป็นเรื่องง่ายๆที่ผมรู้สึกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เหมือนเรามีปัญหามีความทุกข์ในชีวิตเราก็เปิดพระคัมภีร์เหมือนที่หลายๆคนเคยทำหรือเข้ามองหาพระดังนั้นการรู้จักพระเยซูก็เหมือนเป็นประโยชน์ที่มากที่สุดที่ทำให้รู้สึกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้จักพระองค์ผ่านทางอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาในชีวิตของเราสิ่งนั้นก็คือทำให้เรานั้นสามารถดำเนินชีวิตแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือที่ผมรู้สึกว่าประทับใจคำคำนี้ก็คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้วมันล้วนดีเสมอครับก็ ไม่ว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วกับชีวิตของเราณปัจจุบันก็ขอให้มันเดินหน้าต่อไปแม้มันจะเป็นเรื่องที่ร้ายๆในชีวิตของเราก็รู้สึกว่า แม้มันจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีแต่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็คือดีที่สุดมันผ่านมาแล้วเราก็ มุ่งหน้าต่อไปครับแล้วก็เดินหน้าต่อไปดังนั้นก็คือ ทุกวันนี้นะครับก็คือมีพระองค์เดินอยู่เคียงข้างนะครับแม้ว่าจะเกิดหนทางอะไรก็มีพระองค์คอยประคองแล้วก็เดินร่วมทางไปครับผม
ครับสำหรับผมก็ มอตโต้ประจำตัวก็หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อที่สองนะครับที่บอกว่าถ้าไม่มีความรักข้าพเจ้าก็ไม่มีความสำคัญแต่อย่างใด เพราะผมคิดว่าเวลาที่ แม้เราจะมีความรู้ ดีแค่ไหนแม้เราจะมีความเชื่อ จนสามารถเคลื่อนภูเขาได้เหมือนที่นักบุญเปาโลบอกแต่ถ้าเราไม่มีความรักทุกอย่างมันดูเป็นเรื่องที่ไร้ประโยชน์มากแล้วผมก็ยึด คติพจน์อันเนี้ยมาโดยตลอดเพราะว่าเวลาที่เราตัดสินใจที่จะเป็นพระสงฆ์มันก็หมายความว่าเราอุทิศตัวเองเพื่อคนอื่นๆเพื่อสัตบุรุษเพื่อคนที่ต้องการพระเป็นเจ้าดังนั้นเนี่ยถ้าเราทำทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยความจำใจ ผลของการกระทำมันก็จะออกมาอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าเราทำทุกอย่างในสิ่งที่เราเป็น ด้วยใจที่เรารัก ผลมันก็จะออกมาอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นผมจึงรู้สึกว่าประทับใจ พระวาจาข้อความเนี้ยของนักบุญเปาโลแล้วก็เก็บมา เป็นคติประจำตัวตลอดครับ
ค่ะ พ่อมีความคาดหวังแล้วก็ความตั้งใจ ยังไงบ้างคะเมื่อบวชเป็นพระสงฆ์แล้วอะค่ะ
ก็ ความคาดหวังและความตั้งใจจริงๆแล้วตอนแรกที่เห็นคำถามนี้ก็ก็ยังถามตัวเองอยู่ว่าผมมีความคาดหวังอะไร เรายังไม่ยังไม่ได้เป็นพระสงฆ์เลยนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนก็คงคิดว่าทุกคนต้องมีเป้าหมายในชีวิตดังนั้นสิ่งแรกที่ผมนึกได้ก่อนก็คือ ยังไม่มีอะไรและทรงที่ไม่มีอะไรตรงนี้ครับก็เลยทำให้รู้สึกว่ายังคงต้องแสวงหาต่อไปในระหว่างทางข้างหน้าผมก็เลยมองว่าสมมุติถ้าเกิดอนาคตเราได้เป็นพระสงฆ์ไปแล้วบวชไปแล้วสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตก็คงจะเป็นประสบการณ์และคอยชี้แนะแนวทางเราต่อไปก็รู้สึกว่ายังคงให้อนาคตเป็นเรื่องของอนาคตส่วนเรื่องของปัจจุบันเราก็ทำต่อไปเรื่อยๆแล้วผมเชื่อว่าวันหนึ่งพระก็จะมีแผนการแล้วก็มีหนทางให้กับตัวผมเองนะครับที่ให้เป็นพระสงฆ์ อย่างที่ควรจะเป็นหรือสุดท้ายแล้วถ้าเป็นไปได้ที่สุดก็อยากจะเป็นพระสงฆ์อย่างที่ทุกคนอาจจะพูดคือเป็นพระสงฆ์เหมือนกับพระเยซูเจ้าซึ่งอาจจะเป็น ไอเดียที่ดูดูสูงแล้วดูยากมากแต่ก็พยายามจะทำเท่าที่จะทำได้ครับผม
ครับ ผมก็คิดถึงคำพูดของคุณพ่ออาวุโสท่านหนึ่ง เขาบอกว่าเวลาที่เราบวชเป็นพระสงฆ์ เราไม่ได้เลิกเป็นคน หมายความว่าอะไรหมายความว่า เวลาที่เราเป็นพระสงฆ์แล้วเราก็ยังเป็นมนุษย์คนหนึ่ง แล้วความตั้งใจความคาดหวังที่ที่มีผมไม่ได้มีความคาดหวังอะไร แต่ผมมีความตั้งใจว่าผมก็จะพยายามเป็นคนที่ที่ดีแล้วก็เป็นเป็นตัวของตัวเองอย่างที่เคยเป็น ไม่ได้แล้วก็วางตัวอยู่กับกับสัตบุรุษในแบบที่ตัวเองเป็นเหมือนที่เคยเป็นในความน่ารักความดีความอะไรก็แล้วแต่ที่เราเคยเป็นเมื่อก่อน ความเป็นพระสงฆ์แล้วเราก็ต้องรักษาสิ่งสิ่งนั้นเอาไว้เพราะว่าตัวเราเองก็ยังยังเป็นมนุษย์อยู่ แล้วก็สิ่งที่ตั้งใจก็คือตั้งใจทำหน้าที่ ที่ตัวเองได้รับมอบหมายและในชีวิตที่ตัวเองต้องเป็นนั้นต้องทำให้อย่างดีครับ
ค่ะแล้วจากปัจจุบันที่กระแสเรียกการเป็นพระสงฆ์ที่ลดน้อยลงอะค่ะทั้งพระสงฆ์และนักบวชอะค่ะอยากให้คุณพ่อกล่าวเชิญชวนบรรดาเด็กและเยาวชนนะคะกับผู้ที่สนใจค่ะให้มา เข้ารับการบวชแล้วก็ให้กำลังใจน้องๆที่กำลังอยู่ในบ้านเณรเนี้ยค่ะให้มั่นคงในกระแสเรียกต่อไป
ครับก็ถามว่าจะเชิญชวนอย่างไรนะครับในยุคปัจจุบันนี้หลายคนก็บอกว่าเหมือนกระแสเรียกจะลดลงนะครับสำหรับตัวผมเองผมมองว่ากระแสเรียกจริงๆแล้ว อาจจะไม่ได้ลดลงจริงๆแล้วพระเรียกเท่าเดิมครับแต่เพียงแค่ว่าทุกวันนี้ครับคนที่ตอบรับหรือว่า บุคคลรอบข้างที่อยู่ตัวรอบตัวพวกเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ส่งเสริมอย่างเต็มที่ดังนั้นผมก็เลยอยากจะฝากให้น้องๆที่ดูอยู่หรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ดูอยู่ก็ อยากจะให้มาลองสัมผัสดูที่ค่ายกระแสเรียกดูว่าเป็นพระสงฆ์นั้น มีต้องต้องเตรียมตัวเป็นอย่างไรเป็นเณรเล็กเป็นอย่างไรแล้วก็จะได้เห็นรูปแบบชีวิตมีกิจกรรมต่างๆก็อาจจะทำให้เขารู้สึกว่ามีกระแสเรียกที่ชัดเจนมากขึ้นก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้ให้ลองเปิดใจนะครับแล้วก็ลองส่งกันมาดูนะครับซึ่งตอนนี้บ้านเณรเล็กของเราก็อยู่ที่สามพรานนะครับเผื่อบางคนไม่รู้นะครับที่บ้านเณรเล็กยอแซฟสามพรานนะครับก็เรียนที่โรงเรียนยอแซฟอุปถัมภ์นะครับส่วนการเป็นกำลังใจนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องทุกคนที่กำลังอยู่ในบ้านเณรกำลังเดินตามทางมาอยู่แม้หนทางที่ผ่านมาหรือระหว่างทางอาจจะดูยากลำบากนะครับแต่ว่าถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนนั่นคือการที่เราจะเป็นพระสงฆ์ระหว่างทางจะคอยบอกเราแล้วก็จะมี พระก็จะคอยมีแผนการมีวิธีการทำให้เราเข้าที่นะครับแล้วก็จนมาถึงเวลานี้ได้และผมเชื่อว่าการที่เราได้เริ่มเป็นพระสงฆ์นี้ไม่ใช่จุดมุ่งหมายแต่มันคือจุดเริ่มต้นแล้วก็เพื่อที่จะมุ่งไปสู่เป้าหมายไปทางที่แท้จริงนั่นคืออาณาจักรสวรรค์หรือ วันหนึ่งที่เราจะไปพบกับพระเจ้าดังนั้นการเป็นพระสงฆ์จึงเหมือนเป็นการเริ่มต้นนะครับดังนั้นอุปสรรคหรือสิ่งต่างๆก็เพื่อที่จะพัฒนาตัวเราให้เป็นพระสงฆ์ที่ดีขึ้นนั่นเองนั่นก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนครับ
ครับ สำหรับผมนะครับรู้สึกว่าที่จริงแล้วกระแสเรียกเป็นเรื่องระหว่าง ตัวบุคคลตัวคนนั้นกับพระ จะมากหรือน้อย อาจจะไม่ได้สำคัญ สำคัญว่าเราเรามีกระแสเรียกแล้วเราเอาใจใส่หรือรักษาสิ่งที่เรามีอย่างไร บางที อย่างในสังคมปัจจุบันที่เราเห็นเนี่ยเด็กสมัยใหม่อาจจะมีปัจจัยหลายอย่าง ทางด้านครอบครัวที่พ่อแม่มีลูกน้อยหรือว่าทางด้านเศรษฐกิจหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้รู้สึกว่าผู้ปกครองก็ไม่ได้อยากส่งลูกมาเข้าบ้านเณร และตัวเด็กเองบางทีก็มีปัจจัยทางทางเทคโนโลยีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้รู้สึกว่าก็ไม่อยากไปบ้านเณร แต่ผมอยากจะบอกว่าฝากบอกน้องๆทุกคนนะครับว่าถ้าอยากจะเป็นพระสงฆ์ อยากจะมาบ้านเณรอันหนึ่งที่น้องๆควรจะมีก็คือ น้องต้องมีความกล้าครับ กล้าที่จะตัดสินใจ เลือก บางสิ่งบางอย่างให้กับชีวิตของเราเลือกสิ่งที่ มันเหมาะกับชีวิตของเราเราไม่ได้อยู่กับ เกมคอมพิวเตอร์ไปตลอดชีวิตอาจจะอยู่บ้างนะครับเป็นครั้งเป็นคราวแต่เราไม่ได้อยู่แบบตลอดไปเราต้องเลือกสิ่งที่มันมีคุณค่ามากที่สุดสำหรับชีวิตของเราเข้ามาอยู่ในบ้านเณรอาจจะตารางเวลาอาจจะไม่ถูกใจเราอาจจะนอนตื่นสายไม่ได้ อาจจะ ต้องสวดภาวนาทุกวันเข้าวัดทุกวันนั่นเป็นสิ่งที่จะช่วยเราทำให้ชีวิตของเรามีความเชื่อแล้วก็ไปสู่เป้าหมายอย่างที่บราเดอร์เขาบอกนะครับไปสู่เป้าหมายของชีวิตก็คือรู้จักพระเป็นเจ้ามากขึ้นเพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนน้องๆทุกคนนะครับ มาเข้าบ้านเณรกล้าที่จะทิ้งกล้าที่จะปล่อยสิ่งที่เราความสะดวกสบายที่เราเคยมีนะครับกับแล้วก็มามามาสู่บ้านเณรมามาลองสัมผัสชีวิตดูว่าสิ่งที่มันมีคุณค่ามากกว่านั้นมันเป็นอย่างไร
ค่ะแล้วสำหรับน้องๆในบ้านเนนะคะให้กำลังใจน้องๆหน่อยค่ะให้มั่นคงในกระแสเรียกนิดนึง
ครับผม คิดถึง ประโยคสั้นๆของพระคุณเจ้ามีชัยนะครับเพราะพระคุณเจ้าเองก็ให้กำลังใจผมมาโดยตลอดนะครับ ผมคิดถึงคำคำนี้ก็คือว่าพระคุณเจ้าบอกผมว่า มุ่งมั่นต่อไป ตั้งใจทำหน้าที่ ที่เหลือพระเจ้าจะจัดการเอง ผมรู้สึกประทับใจคำนี้นะครับเพราะว่าชีวิตที่ อยู่ในบ้านเณรน้องๆที่อยู่ในบ้านเณรชีวิตเราขึ้นอยู่กับบางทีขึ้นอยู่กับผู้ให้การอบรมนะครับ แล้วก็เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถทำอะไรได้ สิ่งที่เราทำได้คือเรายอมรับตัวเองแล้วก็เรียนรู้ที่จะเติบโตไปในทุกๆวัน ที่ ที่มีที่ปัญหามันเข้ามาในชีวิตนะครับเราเรียนรู้ที่จะเติบโตแล้วก็พยายามที่จะ ก้าวผ่านสิ่งเหล่านั้นไปได้ แต่สุดท้ายแล้วอยู่ที่เรา ว่าเราทำหน้าที่ของเราได้ดีหรือยังแล้วเราจะถ้าเราทำได้ดีแล้ว มันก็จะเป็นคุณค่าที่เกิดขึ้นกับใจของเราแล้วเราก็จะมีกำลังกำลังใจที่ดีที่จะก้าวหน้าต่อไป ครับ
ค่ะสุดท้ายนี้อยากให้คุณพ่อฝากข้อคิดเล็กๆน้อยๆให้กับพวกเราค่ะหรือว่าขอบคุณผู้ที่ส่งเสริมกระแสเรียกให้กับคุณพ่อและประกอบกับข้อคิดในช่วงโควิดในตอนนี้ค่ะ
ครับก็สำหรับช่วงนี้ที่เป็นช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ขอเป็นกำลังใจพี่น้องทุกท่านนะครับ การ์ดอย่าเพิ่งตกนะครับเป็นคำที่ คุณพ่อเจ้าวัดที่ผมทำงานนี้มักจะพูดบ่อยๆแม้ทุกวันนี้เหมือนสถานการณ์ดูจะเป็นเรื่องปกติแต่ว่า เรื่องต่างๆเหล่านี้มันยังคงอยู่กับเราไปจนกว่าจะมีวัคซีนมาดังนั้นขอเป็นกำลังใจกับพี่น้องทุกท่านไม่ว่าจะเป็นการที่ไปร่วมมิสซาที่วัดที่บางครั้งอาจจะต้องมีการเว้นระยะห่างหรือแม้แต่ช่วงนี้ อาจจะไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าอาจจะมีความยากลำบากต่างๆขอเป็นกำลังใจพี่น้องทุกท่านให้เราเดินทางไปพร้อมกับองค์พระเยซูเจ้าที่เป็นเพื่อนร่วมทางมีอะไรก็ฝากไว้กับพระแล้วก็ขอให้เดินไปอย่างมั่นคงในชีวิตเพื่อที่เราจะมีความหวังว่าวันหนึ่งนะครับวัคซีนจะมาแล้วเราก็จะได้ดำเนินชีวิตอย่างปกติแล้วเราก็จะได้กลับมาเข้าวัดโดยที่ไม่ต้องมา distancing นะครับเพราะทุกวันนี้หลายคนก็บ่นมากว่าโหต้องมานั่งลงทะเบียนมีระบบไทยชนะก็อยากให้ทุกคนการ์ดอย่าเพิ่งตกนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่คอยสนับสนุนกระแสเรียกของตัวผมเองทั้ง ผู้มีพระคุณคุณพ่อญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนๆแล้วก็ทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของผมเป็นเหมือนประสบการณ์แล้วก็เหมือนเป็นบทเรียนในชีวิตของผมที่ทำให้ผมมาถึงวันนี้ขอขอบคุณและเป็นกำลังใจให้ครับ
ครับสำหรับผมนะครับก็ ขอบคุณครอบครัวนะครับที่คอยให้กำลังใจเสมอมานะครับ ขอบคุณบรรดาพระสงฆ์อัครสังฆมณฑลกรุงเทพนะครับที่คอยให้คำแนะนำแล้วก็ให้กำลังใจอย่างดีเสมอมาเช่นกันนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับทั้ง เพื่อนที่ยังเป็นสังฆานุกรนะครับเดอร์เล็กนะครับแล้วก็เพื่อนต่างสังฆมณฑลนะครับที่บวชไปแล้วนะครับขอบคุณที่ร่วมเดินทางเส้นทางนี้ด้วยกันนะครับ แล้วก็สิ่งที่อยากจะ ฝากกับพวกเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนในช่วงโควิดนะครับก็ ขอให้พวกเราทุกคนได้รักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีนะครับให้ปลอดภัยจาก โรคร้ายนี้นะครับแล้วก็ช่วงนี้เราก็เห็นมีข่าวมากมายนะครับที่บอกว่าเรามีตู้ปันสุข มันเป็นกระแสที่ค่อนข้างฮิตในช่วงนี้นะครับแต่ว่าตู้ปันสุขเนี่ย มันจะมีไม่ได้ถ้าไม่มีผู้ปันสุข ขอให้เราแม้จะอยู่ในช่วงที่สถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีโรคระบาดมากมายแต่ว่าเราอย่าลืมที่เราจะเป็นผู้ปันสุขให้กับคนที่อยู่ใกล้ชิดกับเราหรือแม้แต่คนที่อยู่ในที่ทำงานกับเรานะครับก็ขอพระได้คุ้มครองพวกเราแล้วก็อวยพรพวกเราทุกคนครับ
ค่ะและในโอกาสพิเศษที่น่ายินดีของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพในปีนี้ที่มีการบวชพระสงฆ์ถึงสองท่านนะคะขอเชิญชวนพี่น้องค่ะมาร่วมพิธีที่อาสนวิหารอัสสัมชัญบางรักในวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ